ครับ วันนี้ลองมา test เล่น FC Online กันสักนิด เห็นหลายๆคนเป็นสตรีมเมอร์ อ่าไม่อยากเป็นสตรีมเมอร์หรอก แค่แบบว่า หาเวลา หาอะไรเล่นฆ่าเวลาคลายเครียดเนาะ <laughs> ก็รู้ๆกันอยู่ว่ามีอะไรขึ้นกันบ้างนะครับสำหรับคนที่เคยติดตาม ช่องของอาร์มเนาะโอ้ วันนี้มีกิจกรรม Ruud Gullit นะครับ ยังอยู่ในช่วงกิจกรรมอยู่ ก็ต้องเล่นหนึ่งต่อหนึ่งเพื่อให้จบ ภารกิจคำว่าภารกิจแม่คือภาระนี่แหละ อันนี้ต้องเล่นหนึ่งต่อหนึ่งครับ ปกติจะ เขาเรียกอะไร รอนานนะบางทีก็ไม่เจอคนไม่เจอคนเล่นด้วย บางคนมันก็มีเพื่อนเขาก็เรียกมาเล่นง่าย อันนี้ไม่มีนะครับ รอสุ่มรอแรนดอมรอ ไปเถอะบางทีตั้งนานก็ไม่มีคนเล่นด้วยต้องออกไปก่อน ไปนั่งทำอะไรแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่ไม่ก็เล่น อย่างอื่นอ่าอันนี้ได้ก็ได้
เกมเริ่ม
จบเร็ว
อาร์เซนอลเป็นฝ่ายเคลียร์เปิดเกม
เล่นกับ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เดแคลนไรซ์
บางทีก็จับคู่ได้
เบนไวท์
เอ ไอ ระบบเขาดีมากครับ จับคู่ได้แบบ <laughs> เจอแบบระดับแปดระดับ เจอแบบพวก
ส่งไปมา
แปดเก้าเอ้ยไม่ใช่เจ็ดแปดเนี่ยเยอะสุดตอนนี้ยังไม่เคยเห็น
แฮร์รี่เคน
จะเรียกว่าเลเวลดีกว่าหรือเรียกว่าอะไรดีอะระดับ บวก
มีโอกาสเปิดบอล
อืม นี่
ให้บอลให้กับเพื่อน
ของเขาอะไร แล้วเขาก็จะมีสูตรมาหมง
ลูกตั้งเตะนี้โดนเสา
ก็ขอบคุณคุณ ชื่ออะไรจิวสคริปต์เหรออ่านไม่ทันอ่านไม่ออก ที่เล่นด้วยนะครับ คนอื่นเขาเล่นเขาก็จะแบบแนวแบบ เลี้ยงแนวแบบ มีทักษะนะเล่นแบบ
เดแคลนไรซ์
ว่า เล่นแบบไม่มีทักษะเล่นทักษะไม่เป็นนะครับก็ใช้สายส่งอย่างเดียว บางทีก็พาเขาชนะบ้างบางทีก็
ได้ครอสแล้ว
เซฟสุดๆ
โอ้โหพยายามยิง บางทีก็พาบางทีก็ทำเขาแพ้ด้วยอะไร โอ้วันนี้ เล่นเข้าขัดโอ้กันดีครับ
อาร์เซนอล ได้ลูกทุ่มในจังหวะบุกนี้ครับ
อามปิดปิดนี่นะปิด ปิดแชท ใจเย็น
เอดริก
โอ้ของเขาอาร์เซนอลฟูลทีม
ซาลิบ้า
คนนี้ไม่ค่อยเลี้ยงเท่าไหร่ครับโอ้โห
เป็นลูกยิงผู้รักษาประตูกระโดดเซฟได้อย่างยอดเยี่ยม
ไม่รู้เป็นคนต่างชาติหรือ
ลูกเตะมุมของอาร์เซนอล
คนไทย
เทคไลซ์
เอ้ย
สวัสดศีรษะมากเกินไปเลยหลุดกรอบล่ะครับ
แม่ รู้สึกคนนี้จะเล่น
หาพื้นที่มงได้ดีแล้วล่ะครับ
สไตล์เดียวกับอาร์มนะ
แต่ยังพลาดไปในจังหวะเล็งมุม
แต่น่าจะเก่งกว่าแหละ แต่รู้
ซาเน่
แนวทางเล่นเล่นเข้าขากันได้ไหมเดี๋ยวก่อนเข้าขาโดนยิงแล้ว
แฮร์รี่เคน ทำเป็นการโอ้โหยิงลูกนี้
นั่นไงมาแล้วครับ โอ้ย
ห้ามพลาดนั่นคือประตูแรกที่กำหนดชะตากรรมของเกมในวันนี้
เรเทสคูลอาร์มอยากรู้จริงๆเลยนะ
ประตูนี้สวยสุดๆเลยครับ
มันมีวิธีการแบบเซตหรือเปล่าที่แบบว่า
โอ้โหจังหวะซ้ำแบบนี้ไม่เหลือแล้วครับอยู่ถูกที่ถูกเวลาแบบนี้ด้วย
อ่ะมาแล้วเกม
บาร์เซโลนาเป็นฝ่ายนำอยู่ครับ
ส่งให้ตัวเองเฉย บางทีนะ อยากขอบ่นหน่อย
เบนไวท์
ส่งตัวไปตัวหรือแบบ
เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง
เพิ่งเราเพิ่งได้บอลอย่างเงี้ยเราส่งแทนที่แบบว่า
โกเรสกา
ส่งไป อีกทอดหนึ่งนะ จะได้จะเจอคนอื่นจะเจอ
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
คนที่เล่นกับเรานะ
ลูกนี้ได้ยิง
กลับกลายเป็นส่งให้ตัวเองเราก็งง
รอดแล้ว
แล้วก็โดนตัดไปอะไรประมาณนี้
ลูกเตะมุมของบาร์เซโลนา
บางทีแอร์มันก็แปลกๆ
ลูกนี้เข้าซองของปีเตอร์เช็ค
โอ้ยเล่นแนวเดียวกันเลยส่งใกล้ๆเดี๋ยวเสีย
ฟาเบรกาส
หลังอาร์มยิ่งไม่ค่อยเหนียวอยู่ มันชอบโดนตัดเนี่ยเจอแบบพวกแย่งบอลเร็วๆ
กาเบรียลเจซุส คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้
เข้าบอลเร็วๆไม่รู้ทำยังไงกับเมื่อกี้อีก ที่แบบว่าอยู่
ซาเน่
สอบวิ่งมายิงอย่างเงี้ยมันเป็น เอไอหรือว่าเขาตั้งแผนหรือเขา
เกือบเสียหลักแต่เขาก็เดินหน้าได้
ดักได้
เฮริซิช
เพริสิต
โอ้ ฝั่งรุกก็โชว์ skill ที่ไม่ธรรม
โอ้โหเสียบก่อนอาร์ม
เป็นการ เลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมากยิงได้เฉียบขาดเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โอ้โหเหนียวเกิน ที่ดูดิเบียดกันยังไม่ผ่านยัง
วันนี้ทำได้ถึงสองประตูแล้วก็สวยทั้งคู่
มันไม่ลงเลยครับ มันเพริสิตมัน
เป็นประตูสุดสวยเลยครับ
บวกอะไรวะเนี่ย
โชว์ให้เห็นถึงความนิ่งของเขา
สองลูกนะโอ้โหดูกระแทก
ไม่ต้องพูดถึงเรื่องทักษะนะครับ ยิงเสียบมุมได้ขนาดนั้น
ยิงทิ้งห่างออกไปสองประตูต่อศูนย์
ของเรา ของเราห้าเยอะด้วยนะ ของเขาก็มีห้านะ
ฟาเบรกาส
เนี่ยส่งไม่ไม่ได้อย่างใจเลยจะต้องเซตค่ายังไงเอ้า
เดแคลนไรซ์
ครองบอลได้นิ่งเก็บบอลเลยยังมีโอกาสอยู่
เนี่ยจะพาเขาแพ้เนี่ย
มาเน่
โอ้
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
เรียบร้อยสามศูนย์ เนี่ยส่งมาก็มาเจอตัวเดียวตัวตัวเอง
ลูกนี้เคลียร์ได้ดี
เอ้าดูดิแม่ง
ได้โอกาส
เราจะมง อ่า อืม เราจะมงแม่ส่งแต่มงให้ตัวเองซะงั้น ล้ำหน้าหรือไม่ล้ำ
เขาวิ่งทะลุลายเลยถูกจับล้ำหน้า ผู้ตัดสินทำได้ถูกที่ปล่อยให้เกมไหลแล้วค่อยย้อนมาแจกเหลือง
ทีแรกคนฟาวก็คงจะนึกว่ารอดตัวไปแล้วนะครับแต่ผู้ตัดสินไม่ลืมเลยครับ
ผู้ตัดสินต่อเวลาอีกสามนาที
ทำเลี้ยงอย่างนี้ไม่ได้แล้วเนี่ย เห็นไหมเวลาอาร์มเริ่มจะโอ้โอ้โอ้
แฮร์รี่เคน
ซาลิบ้า
โอ้นะโอ้โอ้
โซแคมเบล
โอ้โหเนี่ย ได้บอลปุ๊บไม่ทันพลิกตัว
หมดเวลาครึ่งแรก
พลิกจะไปส่งเสียบมาถึงเสียบเฉยเลย
บาร์เซโลนาโชว์ฟอร์มได้ดีในครึ่งแรกนะครับ
อยาก stop ดูเหมือนกันว่าเขาบวกเท่าไหร่วะเนี่ย
มาดูกันว่าครึ่งหลังจะเป็นอย่างไร
โอ้โหเลย บาเบการเราเจ็ดปริสิตเปริสิตเขาห้านะ
เอริซิช
ยิงเมื่อกี้ยิงสองลูกเนี่ย
โยนบอลมา
มาละสูตร
เป็นผลงานที่ดีของผู้รักษาประตู
มานี่ห้าโคตรเร็วเลย ทำไมเขาเข้าไวจังวะ เนี่ยเกลียดมากว่าสกัดแล้วไป
แฮร์รี่เคน
แล้วมันก็เข้าเท้าเขาอยู่ดี อะไรเนี่ยเนี่ยถ้าสวิตตัวไม่มา
โอกาสมาถึงแล้ว ทำประตูได้ ดูแล้วใกล้เคียงมากๆผู้ช่วยแม่น
บางคนเขาบอกนะว่าสวิตตัวต้องใช้แบบอนาล็อกสวิต มันก็ไม่โดนอยู่ดีอ่ะ มันไม่มาให้ไง
เดแคลนไรซ์
เออใครที่
เป็นการเล่นที่เหนือชั้นกับเพื่อนร่วมทีมู
ด แมตช์ของอาร์มนะครับรู้ว่าต้องตั้งค่าอย่างที่อาร์มเคยถามเนี่ย
ซาก้า
ครองบอลด้วยความอดทนเพื่อ
เนี่ยอย่างเงี้ย กระแทกยังไงบอกกันด้วยนะ
ช่อง พยายามยกขึ้นมาแต่ไม่ถึง
นี่ส่งหลุด
จังหวะนี้เป็นโอกาสของอาร์เซนอลได้โอกาสแล้วเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ยิงให้ดีๆนะเท่ ทีเด็ดนี่ไง อาร์มจะเล่นแนวแบบส่งทะลุช่องมา ให้พวกเปิดไปมองแบบอาตู่เลยทำไม่เป็น
มันเป็นโอกาสสำคัญแล้วครับที่ทำประตูได้แล้วมีโอกาสกลับคืนสู่เกม
ถึงแม้ว่าจะยังมีงานต้องทำกันต่อนะครับแต่ลูกนี้ก็ปลุกความหวังพวกเขาขึ้นมาได้แล้ว โอ้โหไม่รู้แม่นยำอะไรขนาดนั้นนะครับ
เฮ้ย ว่าไป
บอลเสียดใต้คานเข้าไปเลย
เขา เขาได้ยินหรือเปล่าวะ
อุปาเมกาโน
ถ้าได้ยินก็ขอบคุณนะครับที่เล่นเป็นเพื่อน
เดวิส
สงสัยจะได้ยินเล่นดีกันใหญ่เลย
แฮร์รี่เคน มีโอกาสเปิดบอลโดนผู้รักษาประตูชกทิ้งออกไป
ฟาบริกาส
โอ้ยล้ำโทษทีโทษที
ผู้รักษาประตูอยู่สูงกว่ากองหลังอย่างนี้ก็ล้ำหน้าแล้วครับ
โกเรสกา
เออให้อย่างนี้มั่งสิ
กาเบรียลเจซุส
จะกลับไปแล้วโดน เข้าทางเดียวกันไม่ใช่สกัดไปโดน
ฟาบริกาส
ได้เขาได้ตลอด ล้ำบอกวะโอ้โหเชียร์
ล้ำหน้าชัดเจนมองไม่ยากเลยครับ
ยังเอาชนะธงไม่ได้สักทีนะครับสำหรับแนวรุกผู้จัดการทีมพวกเขาก็ปวดหัวเลย
ว่าไม่ล้ำนะเอ ไอ มั่ว หมด
ผู้ตัดสินปล่อยให้เป็นจังหวะได้เปรียบของบาร์เซโลนา เป็นวิธีที่แย่งบอลกลับมา
โอ้อยากแย่งบอลเก่งแบบนี้มั่งจัง ไปนู่นโอ้ไม่ไปเห็นไหม
ระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้
เดคแลนไรซ์ ฟาเบริกาส
เฮ้ย
เบนไวท์
เก็บบอลพยายามหาโอกาสแต่มันไม่ง่าย
อืม โอ
นั่นก็เหมือนกับการป้องกันมากกว่า
้ เอ้
โกเรสกา
ย
เฮริซิช
ขอเสียบเป็นสิบสักทีได้ไหมเนี่ยเก่งเกิน โอ้เขาบังไงวะ
แฮร์รี่เคน
เรียบร้อยครับขอโทษครับ อ้าย
เป็นการ เลี้ยงผ่านเป็นลูกยิงที่คมกริบแฮร์รี่เคนทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ
เอ้ามึงอยู่บามึงอยู่บาเยิร์นไม่เหรอมึงไปบาซ่าแบบอะไร
วางเท้าได้สุดยอดและคมกริบจริงๆครับ
เหมือนจ่ายบอลเข้าตะข่ายมากกว่าเป็นการยิงประตูแล้วครับเนียบมากๆเลย
เคน อุ้ย
ตีไข่แตกไล่มาเป็นสามประตูต่อหนึ่ง
โอ้โห มีกี่นิ้วครับพี่
เซดริก
มาร์ติเนลลี่
ที่กลางสนามพวกเขาสกัดกั้นได้ดี
มาไวจัง
มาเน่
โอ้โหเบียดเข้าไปเบียดไม่รอดอีก
ลูกนี้ได้เปิด
เปิด เห็นปะดักถูก
เดคแลนไรซ์
โอ้ยตายแล้วขอโทษ
ล้ำหน้าแบบนี้ทำให้เสียโอกาส
ลูกจับลูกปุ๊บเสียบปั๊บ
เบนไวท์
เอ้า
ปาว่า
ส่งตัวไปอีกตัวกดไงวะมันเป็นยังไงเนี่ยเกม
อุปาเมกาโน พาบอลบุกขึ้นหน้า
อืม
ลูกนี้สบายมากสำหรับผู้รักษาประตู
ขอบคุณนะครับสวิสคราฟหรือเปล่าเนี่ยที่เล่นด้วย หุย อือหือ
มาเน่
เอา เรียบร้อยหมด
แล้วก็จบเกมเป็นชัยชนะของ
เรียบร้อยครับ ภารกิจเล็บกูหลุด รุดกุลิบ ขายใครได้วะ อ๋อโอกุบุ มีใครจะซื้อไหมครับ เชียร์เลอร์เชียร์เลอร์นี่กำลังอัพเชียร์เลอร์อยู่นะครับ เทคนิคของอาร์มคือสี่ตัว ซื้อไปเถอะ เป็นอะไร ห้าสี่ห้า ไปนี่ครับ เปิดได้ สี่พันบาท สี่พัน เอ้ย สี่ล้าน ต้องได้เป็นล้านเนี่ยที่จะซื้อพวกต้องการ อืม เอ๊ะ แปดร้อยสักชิ้นหนึ่งแล้วเนี่ย แปดร้อยมาจากไหนวะ เปิดกิจได้มาเหรอหรือว่าทำกิจหรือว่า อะไร ดูก่อน สมองไม่ค่อยดีแล้วจำไม่ค่อยได้ ไม่มีใช่ไหมเชลเลอร์ มีแชร์กับ แล้วแต่เขาจะให้มาแต่ ไอ้รายสัปดาห์เนี่ย ล็อกอินห้าวันโอเคเล่น ranking หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย ชนะห้าเกมเนี่ยโอ้ บางทีเล่นไงก็ไม่ชนะก็ไม่บ้าเนี่ย เล่น manager ยี่สิบห้าเกมพอเปิดให้มันเล่นไปได้ classic mode อ่ะยังไงก็ต้องเล่นอยู่แล้วเพราะว่าภารกิจของกุลิต ranking ห้าเกมยิงได้มากกว่าสองประตูก็เอาอัปเกรดสิบครั้ง เนี่ยเล่น ranking ห้าครั้งชนะ ranking โดยไม่เสียประตูโอ้ย แต่หลายโคตรไอ้หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยออกไปได้ไหม บางทีมันหาคนเล่นด้วยไม่ได้ โอเค คลิปนี้ก็ ตามนี้แล้วกันครับก็ขอบคุณ ที่มานั่งดูนะครับก็ดูแล้วอยากเล่นเป็นผู้ชาย ชอบเล่น football เมื่อก่อนเล่น ใน Play ทู Play ทรี Play โฟร์ Play ห้า Play มันชื่ออะไรนะจำชื่อเกมไม่ได้เกมบอลน่ะ ที่เขาฮิตฮิตกันน่ะ พี อี เอส ใช่ไหมเออ พี อี เอส อะไรเนี่ยแหละ ก็ หรือที่ติดใจ ซี เอ็ม นะครับ ที่มี อะไรนะ Football Manager นะแต่ Football Manager มันบังคับไม่ได้ใช่ไหม อืมรู้สึกมันละเอียดไปมากกว่า ซี เอ็ม อ่ะแล้ว ชอบเล่นเองอ่ะเมื่อก่อนเล่นในคอมก็มีฟีฟ่าที่มันต้องใช้แผ่นดิสเล่นนะเอ้ย ไปมา ไม่ได้มาราคาตกดูดิ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าแต่ถามมันมีคนขายหรือเปล่า ไม่เข้าใจเหมือนกันระบบการตั้งอยู่คอยรุ่นเลย สามพันห้าร้อยล้าน แล้วดูดิวิ่งเร็วอย่างเดียวแล้วราคากระจุยเลยคนซื้อบานเลย เนี่ยใคร บ๊อบบี้ชาร์ตัน เออไม่มีเงินซื้อไปแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็เรียบร้อย ไว้